คุณผู้ชมครับช่วง Book of Inspiration วันนี้นะครับเรามาพูดคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งครับที่มีความสามารถนะครับปัจจุบันก็เป็นประธานกรรมการของกลุ่มห้างทองแม่ทองสุกนะครับหรือว่า MTS Gold นั่นเองนะครับมีหนังสือครับที่อยู่ในดวงใจนะครับแล้วก็มีประเภทของหนังสือที่ชื่นชอบมากมายทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอกันนะครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จริงๆในช่วงชีวิตเริ่มต้น จากวัยรุ่นมาจนถึงประมาณอายุสัก
ครับ
25-30 เนี่ยช่วงแรกๆเราก็จะอ่านแต่ตำราเรียน
อืม
แล้วก็เราเป็นแพทย์ฉะนั้นในช่วงนั้นก็จะอ่านตำราแพทย์
ครับ
แต่ว่าก็ถามว่าเข้าลงไปลึกไหมก็คงจะเป็นลักษณะของการอ่านไปใช้ไปดูไปสอบไป
อืมครับ
นะครับของผมแปลกอย่างพอเราทำเป็นแพทย์อยู่สักระยะหนึ่งสัก 8-9 ปี เราก็เริ่มมาสนใจในเรื่องของการเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาสามารถปกครองคนทิ้ง100 คนพันคนได้ เราเป็นแพทย์เราต้องตรวจทีละคนเหนื่อย เราก็เลยมามองเรื่องของการทำธุรกิจ
ครับ
ฉะนั้นช่วงนั้นเราก็เริ่มเปลี่ยนแนวหนังสือในการอ่าน ตามความที่เราอยากจะคิด อยากจะเป็นอยากจะฝัน เราก็เริ่มอ่านหนังสือในเชิงบริหารการจัดการ
อืม
ว่าเอ๊ะเขาบริหารทำไมเขาบริหารคนเยอะๆเขาทำไมทำได้
ครับ
ทำไมเราเป็นหมอเราต้องตรวจทีละคน เราจะทำไงที่จะปกครองคนเยอะๆได้เราทำไมถึงจะรู้เรื่องในการที่จะทำอะไรหลายๆเรื่องได้โดยไม่ต้องทำเอง
อืม
เพราะเราอิจฉาคนที่ไปเที่ยวไหนมาไหนแล้วก็มีเงินใช้สบายๆเราก็เลยอ่านเรื่องตำราการบริหารการจัดการรวมทั้งไป
ก็คือ อ่า
take course เรียนเพิ่มเติม
อืม
จะมินิ MBA จะหลักการบริหารการจัดการที่ไหนก็แล้วแต่ก็ไป take course
อืม
แล้วก็พอผมเริ่มเข้าอายุสักปีสัก40ขึ้นเนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มมาสนใจเรื่องตลาดการลงทุนโดยเฉพาะทองคำ
อ่า
เพราะเราทำเกี่ยวกับเรื่องของทองคำ
ครับ
เราก็มองว่า ผมเองจริงๆแล้วลืมเกริ่นไปว่าเราได้ซื้อขายเป็นนักลงทุนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่ยุคแรกเลย
อืม
ยุคที่ยังเขียนกระดานเคาะยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลยนะ
ครับ
แล้วก็วิ่งวิ่งเคาะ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  ยุคนั้นเลยครับแล้วเราก็ประสบปัญหาขาดทุนจากการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในยุค Black Monday บ้างฟองสบู่แตกบ้างหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ซื้อขายหุ้นอีกเลยตั้งแต่ปี37หรือมั้ง
ครับ ครับครับ
2537แต่ว่าเราก็มองว่าเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เป็นศาสตร์ที่ลึกลับมากทำไมเขาจึงทำเงินได้ในขณะที่คนหนึ่งขาดทุน
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเราก็เลยหาหนังสืออ่านในเชิงการลงทุนในเชิงการ investment
อืม
แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือหนังสือเพื่อการลงทุนในประเทศไทยเนี่ย ไม่ค่อยมีคนเขียนที่เก่งหรือมีประสบการณ์ที่ดีและถ่ายทอดให้กับผู้อ่านได้
ฮะ
ฉะนั้นโดยส่วนใหญ่หนังสือที่ผมอ่านก็จะเป็นหนังสือการลงทุนในเชิงของต่างประเทศทั้งหมด
อืม
นะครับ
ครับ
และเราเองก็เอามาผูกกับเรื่องของธุรกิจที่เราทำโดยเฉพาะการค้าทองคำนะฮะแล้วมันก็มาพอดีประเด็นกับการลงทุนในทองคำก็เพิ่มจะมาบูมมากใน
อืมครับ
4-5 ปี ก็เลยเป็นเหมือนกับเราปูพื้นฐานตัวเราเนี่ยมา10 กว่าปีเรื่องตรงนี้
อืมครับ
เพราะเราสนใจที่จะอ่าน
อืม
ครับ
แล้วทุกวันนี้นะครับ ในส่วนของแม่ทองสุกว่า MTS Gold เนี่ยตอนนี้ก็ นอกจากค้าทองแล้วตอนนี้ก็ยังจะเปิดตลาดใหม่ในส่วนของการเป็นโบรกเกอร์ future ด้วยที่เป็น MTS Gold Futures ในการอ่านหนังสือเกี่ยวกับการ
ครับ
investment มายาวนานเนี่ยครับช่วยในการทำงานยังไงบ้างครับ
โอ้โหดีมากเลยครับคือว่าอันนี้เพิ่มมันเป็นความชอบในเรื่องของการ investment เราก็อ่านมา10 กว่าปี
ครับ
ฉะนั้นผมไปต่างประเทศที่ไหนเนี่ยผมจะไปที่เชลฟ์หนังสือ investment อย่างเดียว
อืม
แล้วก็จะไปอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง นะครับเราก็จะไปดูตำราอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเผอิญเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีคนเขียนตำราที่ ตรงใจนะ ฮะในต่างประเทศเนี่ยคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะมาเขียนหนังสือเขาจะมาบรรยายให้เขาคนอื่นรู้ว่าเขาคิดอย่างนี้เขามีกฎกติกามีหลักการอย่างนี้
อืม
เราเข้าไปซื้อตรงนั้นมาอ่านแล้วมันเป็นนักเขียนในระดับโลกหนังสือที่เราอ่านส่วนใหญ่จะเป็น best seller
อืม
ขายเป็นล้านเล่มขึ้นไปเป็นหนังสือที่ให้ความรู้และทุกครั้งที่อ่านเนี่ย บางทีมันให้ความรู้มากมหาศาลมันแค่ทริคแนวคิดของเราเพียงบางจุดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราสามารถปรับกลยุทธ์ปรับวิธีคิดปรับการลงทุนโดยเฉพาะทองคำ
อืม
เราทำให้เราเข้าใจของตลาดทองคำซึ่งทองคำเนี่ยเป็นเรื่องใหม่มากๆสำหรับนักลงทุน
ครับ
แม้กระทั่งในระดับโลกเอง แล้ว MTS Gold เราเนี่ยจึงเป็นผู้นำทางด้านการซื้อขายทองคำแท่งมา4 ปีซ้อน เราซื้อขายเป็นระดับหนึ่งทั้งนำเข้าและส่งออกรวมกัน
ครับ
เพราะว่าเราเข้าใจถึงพฤติกรรมการบริโภคทองคำทั้งในเชิงของการ consumer และในเชิงของ investment โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะวันนี้ประเทศไทยเราเปิด Gold Futures
ครับ
ตัว Gold Future ที่เข้ามาเนี่ยนักลงทุนก่อนจะซื้อขายต้องเข้าใจภาพรวมเลยฮะว่า investment เนี่ยคืออะไร การลงทุนมีความเสี่ยงอย่างไร ตัวที่ท่านจะลงทุนไม่ว่าจะเป็น Gold หรือว่าเป็นหุ้นเนี่ยท่านจะต้องศึกษาว่าเขาขึ้นหรือลงเพราะอะไร
อืม
การจะศึกษาได้เนี่ย ก็คือ ความรู้ที่ดีที่สุดคือการอ่าน ฉะนั้นผมจะชอบหนังสือเรื่องของ investment guide หรือ investment ต่างๆ เราอ่านตั้งแต่ basic กลางแล้วก็ advance เดี๋ยวนี้ก็จะอ่านโดยส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะเป็น advance ไปแล้ว ก็คือ คิดในเชิงตรรกะ คิดในเชิง psychologic คิดในเชิงมองภาพรวมแล้วไปสู่แนวกว้างได้
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนใหม่ๆ ก็ต้องคิดว่า กฎกติกาการลงทุนมีอะไร ลงทุนแล้วใช้กราฟยังไง
อืม
อะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับ ต้องค่อยๆไปทีละ step แต่หนังสือเนี่ยในเชิง investment เนี่ยมันจะมีทุกเลเวลที่ท่านจะอ่าน ผมเคยได้รับคำถามจาก ประชาชนนักลงทุนที่สนใจ คุณหมออ่านอะไรยังไง เพราะอะไรเขาบอกหนังสือที่แต่ละอ่านแต่ละคนเนี่ยฮะมันไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าในเลเวลของผู้อ่านเนี่ย
อืม
ท่านต้องรู้ว่าท่านมีความรู้ในระดับไหน ฉะนั้นหนังสือมีความสำคัญแต่ว่าเวลาอ่านเนี่ยเรารู้ว่าเป็นกรุ๊ปของอะไรก่อน
อ่า
กรุ๊ปสำคัญ แล้ว follow ตามนั้นเหมือนกับการดำเนินแผนกลยุทธ์ของชีวิต
ครับ
หรือการกลยุทธ์ของการทำธุรกิจ
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องจากง่ายไปหายากขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับพอจะมีแนะนำคร่าวๆไหมครับเรื่องที่ชื่นชอบเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
investment
ก็มีแต่งโดยคุณวิลเลียมโอนิลส์เป็นหนังสือที่สอนเขาเรียกว่าวิธีการ take profit ในเชิง investment แล้วก็มีกฎกติกา มีหลักคิด มี discipline ค่อนข้างดี
ฮะ
อันนั้นก็เป็นเล่มหลักๆที่ผมก็ใช้ยึด แต่ว่าต้องเรียนว่าโดยหลักของการ investment เนี่ย ไม่ว่าจะยังไงเราพบว่าไม่มีอาจารย์คนไหน perfect
อืมใช่ครับ
เราพบว่า หนังสือที่ดีเนี่ยในแต่ละเล่มมันจะมีส่วนดีอยู่ ไม่ได้ครบ100%
ครับ
นะฮะ ฉะนั้นอยากจะแนะนำว่าในที่สุดต้องอ่านหลายเล่ม
อืม
แล้วเอามาผสมกัน แล้วก็เอามาปรับเข้ากับตัวเรา
ฮะ
นะฮะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
อย่ายึดถือกับเล่มใดเล่มหนึ่ง เพียงแต่ว่า basic thinking เล่มใดเล่มหนึ่งดี แต่ถ้า more advanced หรือการปรับกลยุทธ์ไปเรื่อยๆเนี่ยท่านจะต้องใช้เรื่องหลาย ๆ เรื่องเข้ามา โดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
การ investment เนี่ยมันเหมือนกับเป็นกลยุทธ์โดยภาพรวม เหมือนกับท่านจะเก่งวิชาเดียวเนี่ยมันไม่ได้ ท่านต้องเก่งทุกวิชา
อืม
แล้วท่านจะต้องเอาทุกๆวิชาเนี่ยมารวมในตัวท่าน แล้วจึงเอามาปรับเป็นวิธีการดำเนินธุรกิจหรือดำเนินชีวิต
อืมครับ
ฉะนั้นหนังสือจะต้องอ่านหลายเล่มครับ
ครับพูดถึงเรื่องของการอ่านคุณหมอน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่ต้องการแสวงหาความรู้ด้านการลงทุนก็มาอ่านแต่เขาบอกคนไทยไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือนักลงทุนไทยก็เลยไม่ค่อยอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนคุณหมอมีข้อแนะนำยังไง
ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องอันตราย หลายๆครั้งผมต้องเข้าไปช่วยนักลงทุนที่ขาดทุนนะครับ เราพบว่านักลงทุนไทยเนี่ยบางทีกำเงินแสนเงินล้านมาซื้อหรือลงทุนเนี่ยไม่มีความรู้เลย
อืม
แล้ว พอขาดทุนเนี่ยก็แบบ ผิดหวังบางคนก็คิดถึงขนาดไม่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าท่านได้อ่านหนังสือเนี่ย ผมมองว่าท่านจะเปิดโลกทัศน์เปิดวิสัยทัศน์เปิดอะไรต่ออะไรเนี่ย หนังสือเท่านั้นเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่จะสอนท่านได้แล้วก็พาท่านเนี่ยไปสู่แสงสว่างที่ถูกต้อง
อืม
นะครับ